โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ เป็นวันที่ ห้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มีการอัปเดต patch ขึ้นมาประจำสัปดาห์นะครับผมก็ มีโอ้โห ผิดหวังกันไปเยอะนะ ทุกคนหวังเซตนู่นเซตนี่นะผมพงพงพงไพ ซามูไรนะผมเมจิกส้มเมจิกชมพูนะท้ายก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า ทุกคนครับก็ เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็นี่ครับเติมโค้ดก่อนเลยครับ โค้ดก็ นี่เลยนะสี่ตัวน่าจะเป็นไวโอเลตหนึ่งวันเลยแน่ใจนะ โอเคครับเรา copy โค้ดเลยครับผมแล้วก็อ่านี่ครับผมแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับเรากดไปเลย รอสักแป๊บนึงแล้วก็วางครับ น่าจะเป็นตัวลายไวโอเลตหนึ่งวันนะครับผมโอเคเนาะ ของฟรีนะผมก็เรียบร้อย เราก็ไปดูเลยครับอ่ะโอเคผมก็รายละเอียดก็นี่เลยนะเห็นไหมเขาเขียนไว้แล้วนะ ปรับแก้ไขบั๊กนะเซตเซตผีนะผม hunter นะครับแล้วก็เพิ่มกิจกรรมนะครับผมอ่าเป็น อ่า Star Block พีไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ นำไอเทม ก็คือไข่นะครับไข่ไข่มาเปิดนะครับไข่ใหม่ แล้วก็เพิ่มแผนที่นะผม เพิ่มแผนที่ใน พี วี พี นะผมโอเคเนาะ ปรับ balance ของแก๊งวอลมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ปรับแก้ไขบั๊กในชุด Hunter นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือมันจะมีชุดที่ไม่ได้ status เนาะ ก็เพิ่มแผนที่ พี วี พี เป็นอ่า แล้วก็นำไอเทมไข่นะครับนี่ไข่ใหม่เห็นไหมไข่ใหม่ โดยผู้เล่นจะสามารถซื้อได้จาก เซต เอ็ม เท่านั้นนะ ไม่มีขายในช็อปใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ซื้อได้จาก เซต เอ็ม เท่านั้นนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ ต่อ rare legend กับ rare โอกาสออก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ unique ออก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ high ออก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆออก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ status ก็ตามนี้เลยครับ มีของ rare อันเดียวเลยเป็นหัวเสือสีทอง Tiger Mask ก็บวกฮิตหนึ่งร้อยห้าเลยโอ้โหบวก Special Attack Special คือ E แรงครับ หนึ่งร้อยห้า คิธรรมดา เจ็ดจุดห้า แล้วก็ เอฟ พี หนึ่งพัน ก็ถือว่า ของเก่ามันมีแค่ ของเก่ามันจะมีแค่นี่นะครับ ตีแรงครับ แต่มันไม่ถึงนะ ตีแรงมันแค่ เจ็ดสิบ แปดสิบเองนะ แล้วก็ E ร้อยแล้วก็มี เอส พี เจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่มีคีนะครับ น่าจะราคาสูงอยู่นะ ราคาแพงอยู่นะ จากไข่นะ ไม่ได้จะขุดนะ จากไข่นะผม แล้วก็มีนี่ครับผม มีหมวกโจรสลัดสีน้ำเงิน โอเคนะ เห็นเขาแปะกันในกลุ่มประมาณสี่ห้านะตัวนี้แพงอยู่นะ อ่า นี่ครับผม Thunder Thunder God นะครับผม Thunder God เป็นหลังนะครับ หลัง เอเนลหรือเปล่า Special Attack นะครับ E แรง แปดสิบห้า ก็มีเอ่อ critical ธรรมดา เจ็ดจุดห้า แล้วก็ critical damage นะครับ สิบ เอช พี อันนี้ก็สวยสวยงามครับ แล้วก็มี gas tank สายสายแท้งนะ อันนี้คือไม่ควรพลาดนะครับ หลังแท้งไม่ควรพลาดเลยครับ ใครเล่นสายแท้งเถื่อนๆนะครับ ก็บวกเลือด สองพันห้าร้อย นะบวกการ E หนึ่งร้อย การตี หนึ่งร้อย และการหักอีกหนึ่งร้อย นะผม แล้วก็มีอ่าหลังสายฟ้าคือหลังของพวก power ครับผม gas tank เหมือนกันไม่รู้ว่าผิดใส่ชื่อผิดหรือเปล่านะไม่รู้นะชื่อทับกันเนี่ยอันนี้ gas tank อันนี้ gas tank น่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นแบบว่า power tank หรือเปล่าเนี่ยบวกกันตีเจ็ดสิบแล้วก็การหักเจ็ดสิบแล้วแล้วก็มี เอช พี ห้าร้อยนะครับผม โอเคนะแล้วก็มีกิจกรรมกุญแจกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้านะผมโอ้ยวันนี้ถึงวันที่สิบเก้ามีประมาณเอ่อสองสัปดาห์สองสัปดาห์เนาะก็เราดูรายละเอียดเลยครับเห็นไหมตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันสองก็คือสองสัปดาห์เนาะก็คือหาได้จากการลง arcade zone นะครับผมหมายว่าลงดันนั่นเอง ลงดันนะครับเขาจะให้เราลงดันมากขึ้นเนาะอืมแล้วก็กล่องที่หนึ่งก็คือเปิดปุ๊บลุ้นกล่องที่สองกล่องที่สองนี่คือลุ้นจากที่หนึ่งนะอันนี้ก็คือลุ้นจากอันนี้ลุ้นจากอันนี้โอ้โหลุ้นมาเรื่อยๆอะครับก็คือให้ได้กุญแจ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 ก็จะได้เปิดอันนี้นะโอเคนะโอกาส drop นี่ให้โอกาส drop ก็คือโอกาส drop กุญแจก็คือรับเวออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็มีเฮดโรดออก สี่สิบ ตามลำดับเลยครับเห็นไหมอันจีนไม่มีอันจีนไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะโอเคครับผมหลังจากได้กุญแจแล้วก็มาแลกจากที่ยูกินะครับยูกิยูกินะกล่องละสองหมื่นห้าพันนะกุญแจก็ drop ฟรีโอเคเลยถือว่าสวยงามว่าหลามแท้เลยนะก็ถือว่าเดี๋ยวของข้างในเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวผมจะลองลงทำคลิปลงนั้นด้วยนะอ่าแล้วก็มีขอบทองครับนี่ครับของในกล่องจะเป็นขอบทองนะนี่ขอบทอง เอ ดี ทอง เอ ดี ขอบทองล็อกนี่ขอบทองล็อกนะสามส่วนหน้าไอ้หกส่วนหน้านะมาแล้วแล้วก็มีของพวกส่วนหลังด้วยนะครบเซตเลยนะคาร์บอยมีครับผมทีมสายหักมีหมดครับนี่อินอินเวอร์เตอร์ก็มีครับครบนะครับผมประมาณนี้เลยอ่าต่อไปครับผมปรับ balance ระดับปรับ balance ระบบ Gang War นะปรับอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราดูกันเลยนี่ครับเขาบอกรายละเอียดตรงนี้เลยก็คือปึ๊บอ่าก็คือนี่เลยปรับ balance นะผมตั้งแต่กันยาก็จะปรับ balance นะตุลาพฤศจิธันวาครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาจะปรับไปเรื่อยๆนะก็คือจากเดิมนี่ปรับ เอช พี ป้อมเล็กก็คือสามป้อม เอ บี ซี เนาะจาก หนึ่งพัน จากล้านห้าเหลือแค่ล้านสองห้าหมื่นหน่วยเท่านั้นครับแล้วก็ปรับ damage ของป้อมเล็กจาก สามพัน ยิงเราโดนตรง สามพัน เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะโอเคนะได้นัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ในหนึ่งในศูนย์ถึงหนึ่งนาทีแรกป้อมเล็กจะมีค่า defense นี่คือกันนะครับกันอยู่ที่แปดสิบหน่วยหลังจาก defense จะลดลงเรื่อยๆจากศูนย์ในสามนาทีคือสามนาทีจะเหลือศูนย์เลยนะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยนะ จากศูนย์ จากศูนย์อะในนาทีที่สามนะครับผม แล้วก็สามารถ E ตั้งแต่เริ่มได้เลยนะครับ แต่จะติด ติดจะติดแบบ damage จะเข้าแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ เห็นไหม ยี่สิบหน่วย เขียนเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็นะครับผม item tower item tower นะจะสร้าง damage ทะลุ defense ตั้งแต่เริ่มต้น ก็คือไอ้รูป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  tower หักหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ นั่นแหละครับ เมื่อตัว เมื่อตัวละครถูก เค โอ หากมี เอช พี มากกว่า ก็คือง่ายๆเลยครับผมก็ถ้าเรามี เอช พี มากกว่า สามพัน ขึ้นไปจะเหลือเท่าเดิมนะ เห็นไหมแต่แต่ถ้าเรามี เอช พี สักพันแปดอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาเป็น สามพัน หน่วยเลยนะครับผมเกิดมาใหม่เนาะ แต่ถ้าเรามีศูนย์เงี้ยโดนดูดดูด เอช พี เงี้ยขึ้นมา สามพัน เลยนะหรือว่าเรา E ได้เลย อ่า ในกรณีในกรณีที่หมดเวลา สิบห้า นาทีแล้วยังไม่รู้ผลแพ้ชนะจะตัดสิน จะตัดสินตามลำดับนี้หนึ่ง step ที่หนึ่งตัดสินจาก เอช พี ของป้อมหลัก ก็คือป้อมใหญ่นะครับป้อมใหญ่ที่มันมี อ่าประมาณห้าล้านนะครับ สองนะครับ ตัดสินจาก เอช พี ของป้อมรวมทั้งหมด อ๋อ ป้อมรวมทั้งหมดคือ เอ บี ซี ใช่ไหมโอเคเนาะ ก็คือ เอ บี ซี สามหาก เอช พี ของป้อมทั้งสองฝั่งเท่ากันจะตัดสิน จากคะแนน เค โอ ฮะ เฮ้ย จะเท่ากันได้เหรอวะ ไม่มีเท่ากันหรอกครับ ผมว่ามันไม่มีเท่ากันหรอกอันเนี้ย มันโครงเลือดเพื่อนป้อมใหญ่ไม่เท่ากันหรอกแต่ป้อมหลักอะยากมากนะจะเท่ากันเป๊ะๆหากจำนวนคิวเท่ากันจะตัดสินจะจะตัดสินจาก damage ที่โจมตีใส่ป้อมฝ่ายไหนที่ทำให้มากที่สุดชนะ เรียกกรณีที่หนึ่งจะติดหนึ่งถึงสี่หาชนะไม่ได้จะหาทีมแดงชนะ ปรับน่าจะโอ้ผมว่าไม่ยากหรอกครับ ผมว่ามันสามสี่น่าจะไม่ได้หรอก เนี่ยมันตัดสินแค่แค่หนึ่งสองนี่แหละ มันไม่คงเท่ากันเป๊ะๆหรอกนะ อืม ปรับหน้าจอนะครับ ยู ไอ นะครับสรุปผลแก๊งวอลนี่สวยกว่าเดิมนะ ถือว่าสวยเลยนะ สวยสวยแล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมนี่ นี่ครับผม บั๊กนะครับผมที่อยู่ในระหว่างการแก้ไขนะผม หรือแก้ไขอยู่นะ หน้าจอสีดำไม่แสดงภาพก็คือหน้าจอดำนะที่ทุกคนคุ้นเคยกันเนาะ แล้วก็ bug ลง arcade นะครับ bug ลง arcade นะครับแล้วค้างไม่สามารถ จบ dungeon ได้คือ hotel กับอ่า อันเนี้ยของจีนนะครับ คือมันมันมันไม่จับเวลาให้เราอ่ะมันไปเรื่อยๆอ่ะมัน bug กันนะ อ่า ระบบหยุดเวลาสว่างและตกปลาในขณะนี้หลุดออกจากเกมนะครับผมก็คือกำลังแก้ไขเนาะ เมื่อผู้เล่นเปิดสามจอหากหน้าจอหนึ่งหลุดต้อง login ใหม่ทั้งหมดก็คือกำลังปรับอยู่นะครับผมทุกคนอย่าไปเร่งทีมงานเนาะเพราะว่ากำลังแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้วแหละดูทรงละเพราะเขา มีคนแบบ อ่าลองเรียนไปเยอะแล้วกันเนาะไอ้พวกหน้าสามจอนะครับหลุดจอหนึ่งก็ออกหมดอะไรเงี้ยนะก็คือเป็นทุกคนน่ะผมก็เป็นนะ เออลงดันนี้ก็เครียดนะโอเคเนาะ แล้วก็ปัญหาทุกคนนะ ว่าไข่ ว่าไข่นี้ราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไข่นี้ราคาเท่าไหร่นะครับผม อ่าทุกคนก็คงน่าสงสัยกันนะว่าราคาเท่าไหร่นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แซด เอ็ม ขายเท่าไหร่นะเพราะว่าขายจาก แซด เอ็ม เราไปดูกันในเกมก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคผมเราก็อยู่หน้าเกมแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าขอเปิดเพลงสักนิดนึงเพื่อความเร้าใจ อ่ะโอเคครับผมก็ ผมไปดูคร่าวๆแล้วครับมันไม่มีนะมันไม่มีมันไม่มีอ่า ตัวไข่ตัวไข่เกิดมานะเห็นไหม ไม่มีไข่ต้องอยู่กับท่านเอ็มเท่านั้นนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้เลยแล้วก็ แล้วก็นี่ครับดูโจยุกิดูยูกินะนะ อืมมันไม่มีไข่ไข่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะว่าเราซื้อมาคุ้มไหม เอ็ม ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้เลยครับอันนี้คือน่าจะสงสัยกันเยอะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ ของข้างในก็จะประมาณนี้เลย นี่ แลกเปลี่ยนไม่ได้นะผมส่วนมากจะแลกเปลี่ยนไม่ได้นะมีแค่ยาแลกเปลี่ยนได้นะที่เหลือแลกเปลี่ยนไม่ได้เลย แลกเปลี่ยนไม่ได้นะผมแล้วก็ทำมาสามหน้าทำไมเนี่ย โอเคครับผมแลกเปลี่ยนไม่ได้นะผมเว้นชุดกับยานะ ก็ประมาณนี้เลยครับโอ้โห ที่ผมซื้อมาทุกอันหนึ่งครับผมไม่ได้ลงเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปดูว่าหนึ่งชั่วโมงจะได้กุญแจกี่ดอกนะครับ ผมจะลองทำคลิปดูเนาะ ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากมายครับตอนนี้ก็ปรับเป็นพวกสมดุลซะมากกว่าแล้วก็มีไข่ คุณบอกว่าเมจิกมาผมว่ามาไวจัดมาไวไปก็เลยแบบ เออไข่ใหม่มาก็โอเคนะแต่ผมไปดูกันว่าไข่มันราคาเท่าไหร่เนาะ น่าจะห้าสิบบาทได้วันที่ผมขายกันอ่ะ ขออนุญาตดูก่อนนะ ไม่มีขายไข่เลยทุกคน ไข่ แซด เอ็ม ราคาเท่าไหร่ นี่ไงไข่ แซด เอ็ม ราคาใบละห้าสิบบาทนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลย ใบละห้าสิบบาทนะครับ โอเคเนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะลงดันให้ดูว่า ชั่วโมงหนึ่งจะได้กี่กุญแจนะครับกี่กี่กี่กุญแจนะเอาทีละดันไปเลยเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ